เรื่อง เซ็กทอยไม่มีคุณภาพบ้างอะไรบ้างแล้วคนลักลอบเอามาขายเงี้ยพอจะมีทางแก้แล้วพี่สิระมีความเห็นยังไงบ้างไหมครับ
คือความเห็นส่วนตัวนะครับว่า
ครับ
อยากให้ ทำให้ถูกต้องไปเลยนะครับเพราะว่า เรื่องนี้เป็นสิทธิของส่วนบุคคลนะครับว่าเป็นเรื่องของความต้องการของแต่ละคนนะครับคนไทย นะครับควรจะเข้าถึงสิทธิต่างๆนะครับเป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนของประเทศบางประเทศเนี่ยเขาก็ขายเสรีถูกต้องนะครับแล้วก็มีกฎหมายควบคุม
อืม
นะครับอย่างเช่นคุณภาพนะครับให้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ รัฐก็จะเก็บภาษีได้ด้วยครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ เวลาไปญี่ปุ่น เพื่อนๆก็บอกฝากซื้อ
อืม
มานะครับเป็นของฝากครับ
อืมแต่ว่า
แต่ต้องลักลอบมาอีกครับ
แต่กฎหมายไทยคือยังไม่อนุญาตใช่ไหม
ครับยังไม่อนุญาตแต่ผมเห็นว่า เรื่องนี้ถ้าแก้นะครับก็เกิดประโยชน์
อืม
หลายด้านนะครับเรื่องของการ ลดการข่มขืนนะครับเรื่องของการหย่าร้าง
ครับ อืม
คนในครอบครัวเพราะว่าความต้องการทางเพศอาจจะไม่สมดุลนะครับส่วนของ
อืม
มันเป็นกฎหมายที่สามารถแก้ได้เพราะว่ามันไม่ไปขัดกับความสงบสุขของสังคม นะครับส่วนที่กฎหมายไม่อยากให้แก้คืออย่างเช่นการพนันอย่างเนี้ย
อืม
จะมาเป็นถูกกฎหมายเนี่ย นะครับคาสิโนอย่างเนี้ยเพราะว่ามันไปขัดความสงบสุขของสังคม
ครับ
ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
อืม
เรื่องนี้ถ้ามันถูกต้องประชาชนมา ปกติไม่เดือดร้อนเลยนะครับ
ครับ
ครับ
หน่วยงานไหน
ก็ ขอให้ ผู้มีความประสงค์อยากแก้ให้มันถูกต้องไปเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ รัฐก็ได้ภาษีด้วยเนี่ย
อืม
ก็ มายื่นที่กรรมการเรานะครับเราจะ
อืม
เร่งดำเนินการศึกษานะครับแก้ไขกฎหมายให้ครับ
อืมแต่ว่าหน่วยงานไหนควรเป็นเจ้าภาพในการศึกษาเรื่องนี้
นี่ครับกรรมการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิชนนะตรงเลยครับการแก้กฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องของสิทธิ
อืม
นะครับ
อืม
เราจะพร้อมนะครับขอให้ยื่นมาเลยนะครับยื่นมาก็ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของสังคมไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของเห็นไหมที่เกิดเรื่องเนี่ย พอมีการลักลอบนะครับหรือผิดกฎหมายเนี่ย คุณภาพก็ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าขอถ้า แก้กฎหมายเนี่ยเราก็มีกฎหมายลูกที่รองรับว่า จะเปิดยังไงลักษณะไหนไม่ให้ใครกลุ่มเด็กเยาวชนเข้าถึง
ครับ
นะครับ
แต่มันยังมีกลุ่มอีกฝั่งที่ไม่เห็นด้วยมองว่าด้วยสังคมไทยเป็นสังคมที่มี ระเบียบมีอะไร
เป็นเมืองพุทธเขาบอกอย่างนี้
เมืองพุทธมีประเพณ
เมืองพุทธ
อืมี
ที่ญี่ปุ่นก็เมืองพุทธใช่ไหมฮะ
ดีงามอะไร
อืม
แต่ถามว่าถ้ามีเซ็กทอยถูกกฎหมายเนี่ย มันแก้เรื่องทางคดีทางเพศได้ไหม
ครับ
นะครับลองเราไปศึกษาดูเรื่องการหย่าร้างได้ไหม
ครับ
นะครับก็ต้องเอามาศึกษาแล้วก็เอาคนที่เห็น
อืม
ต่างนะครับมาเข้ามาร่วมการพิจารณาในครั้งนี้ด้วยครับ